ช่องคุณนายเปลี่ยนไปสวัสดีค่ะ มื้อนี้หาหน่อไม้พี่น้อง มันเห็นบ่หน่อมัน มัน หาหน่อไม้ไปต้มพี่น้อง ปลูกไว้ถ้ากินเอง บ่ได้ไปหาอัน ป่าดอกพี่น้อง ปลูกไว้ ไปหาไก่บ่ได้ บ่มี ไปต้ม โอ้ยงามปันยังคุณน่ะ อวบดีพี่น้อง อู้นอหนึ่งเห็นบ่ สิพาไปเอาอีก เห็นบ่อยู่ในใน ปลูกไว้กินพี่น้องเอ้ย คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ได้สมัยซุมื้อนี้ เราต้องปลูกเอง อันหัวหนึ่งพี่น้อง กำลังเกิดฝนกำลังห้วย ฝนกำลังรินลงมา กำลังพอได้กินพี่น้อง เบิ่งใหม่เบิ่งเก่ากะ ขอบคุณหลายๆได้อจ้าที่ให้กำลังใจ ที่เป็นกำลังใจให้กัน ผู้เบิ่งใหม่กะกดติดตามให้นำได้อจ้า คุณนายเปลี่ยนไป สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า หักเอาเลย นะอุ้ยขาวพี่น้อง ขาวจูนพูนเลย พูนนอหนึ่งเห็นบ่ พูน กำลังสีเงาพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนอหนึ่ง เกิดก็พ่อได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ดินมันซุ่มแล้ว ว่ากระตกพ่อลิ้นลิ้น อย่าลืมกดติดตามในเด้อจ้าคุณนายเปลี่ยนไปจ้า กดไลค์กด ติดตามให้น้ำแน่จ้า ไปเอามองไม่ พี่น้อง ก่อนนี้บ่มี ก่อนนี้บ่ท่านเกิด ก่อนนี้ เงา ยางเงาเลยคุณเห็นบ่ ปลูกไว้สามสี่ก่อพี่น้อง เพราะบ่ได้ขอเพิ่นกิน เห็นบ่ เงา เงาแล้ว แต่ว่าก็สิเอาคือเก่า นอนหนึ่ง สองสามนอ พี่น้องเอ๋ย ขอบคุณหลายๆที่เพิ่น มาเบิงให้ก็เลยจ้า ที่มาเป็นกำลังใจให้ก็เลย ต้มกับแจ่วแซ่บๆนะพี่น้อง กับแจ่วบอง ปลาแดกตัวใหญ่ๆกี่กวกๆเลย สุดยอด แซ่บคักกับป่นกบหน่อยนะพี่น้อง นอนหนึ่ง มันหลายนออยู่แต่ ใบมันบัง ไปไกลไปหาไก่บ่ได้ดอกพี่น้องเมื่อย ปลูกไว้ถ้ากินเอง ตะกี้บ่ว่าแล้วอยู่ไกลมันได้ก็ไปหาเอา อู้หนอหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ เกิดลายอยู่พี่น้อง ก็ได้กินนั่นแหละจ้ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้น้ำในเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเก็บอย่าจนลำลำรวยๆสุขุสุขคน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า คุณนายเปลี่ยนไปคลิปหน้าเจอกันไหมสวัสดีค่ะ